Sing Corporation Presents Deftones สุดยอดวงร็อกแห่งแคลิฟอร์เนีย เจ้าของรางวัล Grammy Music Award วงที่มีเอกลักษณ์ทางดนตรีไม่เหมือนใคร พร้อมแล้วกับการแสดงสดครั้งแรกในประเทศไทย 15 กุมภาพันธ์ ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี รายละเอียดเพิ่มเติม thaiticketmajor.com 02 262 3456
Hi Thailand, we're Deftones. See you at the show on February 15th.
สวัสดีครับ สวัสดี ชาวร็อกทุกคนนะครับ พวกเราโปเตโต้ครับ ก็ มีเรื่องอยากจะเชิญชวนนะครับพอดีวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ หลังจากวันแห่งความรัก เราก็จะมีวันแห่งความเดือด Deftones ครับ
วงนี้ก็เป็นวงที่ผมก็ได้ติดตามในช่วงที่เริ่มฟังเพลงมาสมัยยุคเดือดๆวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับอันนี้ก็มีโอกาสได้ดูเขาแสดงสดแล้วพวกผมก็คง
ไปดูนะ
ต้องไปดูแล้วแหละครับ
ไปดู
ครับแล้วก็สาวก Deftones นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันครับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ครับผม
หาไม่ได้แล้วนะ วงเจ๋งๆ แบบนี้จะมาเมืองไทยครับ แล้วเจอกันครับ
ส่วนตัวนะครับ Deftones เป็นอะไรที่ถือเป็นจุดกำเนิด ตัวนับเองเริ่มฝึกการใช้เสียง screamo จากเสียงแบบ chino แล้วก็ ได้แรงบันดาลใจหลายอย่างในการเริ่มทำตัวเป็นคนร็อก ครั้งนี้ Deftones มาเป็นอะไรที่พวกเรา Retrospect เลยแล้วกัน เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็พลาดไม่ได้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าศิลปินร็อกเกือบทั้งหมด ในเด็กรุ่นใหม่ไปเจอกันแน่นอน วันนั้นพวกเราจะไปร่วมชบอิดด้วยกันครับผม